โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TEE SEE Channel นะครับวิดีโอนี้มาดูการจัดอันดับแอปพลิเคชันที่ใช้งานร่วมกับจอยเล่นเกมในมือถือนะครับในระบบ Android ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่ามีแอปพลิเคชันตัวไหนบ้างนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมจะอ้างอิงจากแอปที่ผมใช้งานอยู่ประจำนะครับแล้วก็ใช้งานร่วมกับจอยที่ผมมีแล้วก็มือถือที่ผมใช้อยู่นะครับก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยได้ๆนะครับสามารถส่งข้อเสนอหรือข้อสอบถามได้นะครับใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันดับที่หกกันก่อนนะครับอันดับที่หกก็จะได้แก่ Octopus นะครับก็สำหรับแอปพลิเคชัน Octopus เราสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับในส่วนนี้การใช้งานก็คือดาวน์โหลดติดตั้งนะครับแล้วก็เลือกเกมเข้ามาในส่วนของตัวแอปนะครับจากนั้นเปิดเกมผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมในส่วนนี้สำหรับการแนะนำของแอปพลิเคชัน Octopus นะครับแอปนี้ผมจะใช้งานในส่วนของการ test จอยมากกว่านะครับจะไม่เอามาเล่นในส่วนของตัวเกมเนื่องจากว่าแอปพลิเคชันจะสร้างเกมในตัวของแอปเองนะครับซึ่งเรียกว่าการโคลนนิ่งนั่นเองนะครับซึ่งจะเสี่ยงต่อการโดนแบน ไอ ดี สำหรับเกมที่ค่อนข้างจะซีเรียสนะครับอันนี้ผมก็เลยไม่แนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้ก็เลยอยากจะให้เราโหลดมาใช้งานกับพวกเกมที่ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับจะเป็นเกมพวกไฟล์เกมหรือเนื้อหาเกมที่ไม่มากนะครับประมาณนั้นสำหรับจอยที่ใช้งานกับแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะเป็นพวกจอยที่เป็นจอยสายจอยบลูทูธนะครับสำหรับจอย controller นั้นนะครับให้เราเลือกโหมดให้เป็น Xbox Controller หรือ Wireless Controller ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับกับแอปพลิเคชัน Octopus นะครับ อันดับที่ห้านะครับได้แก่แอปพลิเคชัน Mantix Gamepad Pro นะครับก็ให้เราดาวน์โหลดจาก Play Store ได้เลยนะครับผมแล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้จำเป็นต้อง Activate นะครับแนะนำเป็นระบบมือถือ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับเราก็เชื่อมต่อตัวจอยเข้าไปนะครับแล้วก็เซตค่า Mapping ปุ่มให้เรียบร้อยในส่วนของตัวเกมนะครับจากนั้นเราก็ add เกมเข้าไปนะครับสำหรับการใช้งานแบบ basic นะครับเราจะสามารถเลือกเกมได้แค่หนึ่งเกมนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะ add เกมมากกว่านั้นนะครับเราจำเป็นต้องซื้อแบบ Pro ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาให้อีกนิดนึงนะครับในส่วนของการใช้งานจอยที่ใช้ก็จะเป็นพวกจอย controller หรือจอยทั่วไปนะครับที่เป็นระบบบลูทูธเราสามารถปรับจอย controller ให้เป็น Xbox Controller หรือ Wireless Controller เพื่อจะใช้งานกับแอปพลิเคชัน Mantix Gamepad Pro ได้นะครับต่อไปอันดับที่สี่นะครับได้แก่แอปพลิเคชัน Gamepad Plus สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับทำการ Activate ตัวแอปพลิเคชันก่อนนะครับจากนั้นก็เชื่อมต่อตัวจอยทำการเซตค่าตั้งปุ่มให้เข้ากับเกมที่เราต้องการจะเล่นนะครับในส่วนของแอป Gamepad Plus นะครับจะมีฟังก์ชันหลากหลายนะสำหรับใครที่มีจอย controller แล้วไม่สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของตัวจอยได้นะครับผมแนะนำให้เราใช้ Gamepad Plus นะครับในส่วนของการเซตปุ่มเล่นนะครับ โอเค อันดับที่ สาม นะครับ จะเป็นแอปพลิเคชัน Panda Gamepad นะครับสำหรับ Panda Gamepad นั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้งานต้องทำการซื้อจาก Play Store นะครับ แล้วก็รูปแบบฟังก์ชันเราสามารถเล่นเกมที่ไม่สามารถเล่นเกมใน Octopus ได้นะครับ ในส่วนนี้ Panda Gamepad นะครับ สามารถใช้งานกับจอยสายได้ด้วยนะครับ ส่วนจอยบลูทูธนะครับ พวกจอยที่เป็น controller ก็เหมือนเดิมครับ ตั้งให้เป็น Xbox Controller หรือ Wireless Controller นะครับ ประมาณนี้ อันดับที่ สอง นะครับ ได้แก่แอปพลิเคชัน Shooting Plus วี สาม บวกนะครับ แอปพลิเคชัน Shooting Plus วี สาม บวกเนี่ยจะเป็นตัวสีส้มนะครับ จะเป็นตัวนี้เลย ก็สำหรับแอปพลิเคชัน Shooting Plus วี สาม นะครับ จะเป็นแอปที่มากับตัวจอยอยู่แล้วนะครับ เวลาที่เราจะใช้งานแอปนี้ให้เรากด A บวก Home นะครับ มันจะเชื่อมต่อเข้าไปในระบบแล้วก็ไปตั้งค่าสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง Activate นะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ ต่อไปอันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่ หนึ่ง จะเป็นแอปพลิเคชัน Shooting Plus วี สาม นะครับ ตัวนี้จะไม่มีบวกนะสำหรับ Shooting Plus วี สาม ที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นแอปที่มากับตัวจอยนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอ่า activate ใดๆนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ตั้งค่าเล่นได้เลยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากมือถือใครที่เคยใช้งานได้แล้ว แล้วพอมีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ แล้วใช้งานไม่ได้ ผมแนะนำให้เราไปโหลดเวอร์ชันเก่าใน Google นะครับ เลือกเวอร์ชันต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นรุ่นที่มันอัปเดตมาใหม่ๆไม่ได้นะครับ ให้เราโหลดเวอร์ชันเก่ากว่านั้นนะครับ ลงไป เราจะสามารถใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับผมสำหรับการจัดอันดับแอปพลิเคชันที่ใช้งานกับจอยในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับสำหรับ หก อันดับนี้จะเป็นแอปที่ผมใช้งานประจำนะครับ แล้วก็แอปที่ผมใช้งานร่วมกับตัวจอยที่ผมมีแล้วก็มือถือที่ผมใช้งานอยู่นะครับ แต่ว่าทุกวันนี้มันจะมีตัวเกมที่รองรับตัวจอยอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะใช้แบบเกมที่รองรับอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้งานผ่านแอปก็ได้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อจอยเข้ากับมือถือแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าบางเกมอาจจะมีระบบเชื่อมต่อจอยภายนอกอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่แนะนำก็คือถ้าเป็นจอยพวกระบบเดียวนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นจอยหลายระบบนะครับ เช่นจอย controller เนี่ยเราจำเป็นต้องเลือกโหมดให้เป็นโหมด Xbox Controller หรือ Wireless Controller เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นโหมดปกติหรือโหมดที่ผ่านแอปนะครับ มันจะบังคับไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผม มีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ